สวัสดีครับ ผม sale เมย์ขอนแก่นครับ วันนี้พาลูกค้าไปชมรถ XPENG X9 รุ่นพรีเมียมนะครับ ภายในว่าเขามีความพิเศษอะไรบ้าง แล้วก็แตกต่างจากรุ่น Luxury อย่างไรนะครับ ราคาห่างกัน 350,000 บาทนะครับ อะไรที่แตกต่างแล้วก็อะไรที่เพิ่มเข้ามา ทำให้เขาสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ถือจะเท่าตัว Luxury ไหมไปชมกันเลยครับ มาเริ่มแรกเลยนะครับ ภายในของเขาจะมีเฉพาะสีดำนะครับ ถ้าเป็นภายในนะครับมีเฉพาะสีดำเบาะแบบนี้เลยนะครับ รถตัวภายนอกจะมี 2 สีนะฮะจะมีสีขาวนะครับ แล้วก็สีดำนะฮะสีบรอนซ์เงินจะไม่มีนะครับ แล้วก็ภายในของเขาจะมีสีดำสีเดียว จะไม่มีสี เขาเรียกว่าสีโกโก้หรือว่าสีน้ำตาลที่เรารู้จักกันนะครับ นี่เลยครับนี่คือสีดำเบาะแต่ว่า วัสดุเบาะจะไม่เหมือนกับตัว Luxury ด้วยนะครับ ก็เป็นหนังสังเคราะห์แต่ว่าก็นั่งสบายเหมือนกันนะครับ เบาะก็นั่งสบายเหมือนกัน แต่อาจจะไม่นุ่มนะครับ เท่ากับ Luxury นั่นเอง นะครับ ส่วนฟังก์ชันการใช้งานของเบาะนะฮะที่หายไปเห็นจะชัดเลยเห็นไหมฮะ จะไม่มีตัวควบคุมนะฮะที่เป็น Zero Gravity จะไม่มีแล้วนะครับ แต่ว่าฟังก์ชันการนวดก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับ ให้อยู่นะฮะแต่ว่าเราต้องคอย manual เอาเองนะครับ แต่ถ้า Zero Gravity เราแค่ one touch กดครั้งเดียวเขาจะนอนได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของตัว Wireless Charge อยู่ตรงนี้ นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ จะไม่มีให้แล้ว นะครับ Wireless Charge สองข้าง แต่ว่าจะมีตัว USB ใช้สายเสียบได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่นะครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็เขาเพิ่มมานะครับ เบาะใหญ่หายไปแต่ว่าเขาเพิ่มมา space นะครับโดนตรงกลางได้เห็นไหมครับ นี่เลยขนาดก็ประมาณนี้เลยครับ นี่คือมือของผมนะฮะก็ประมาณสัก 15ถึง20 เซนเลยทีเดียวนะครับ ก็เด็กๆก็สามารถเดินเข้าออกได้ตรงนี้นะฮะก็จะสะดวก ถ้าคุณลูกค้ามีครอบครัว นะครับ ก็จะเหมาะกับคันนี้มากๆเลยนะครับ ส่วนเรื่องของการสไลด์เบาะนะครับ เดินหน้าถอยหลังก็ได้เหมือนเดิมนะฮะการพับเบาะด้านหลังก็ได้เช่นเดียวกันไม่มีอะไรแตกต่างกันมากนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่หายไปนะครับ ก็จะเป็นน้ำหอมนะครับ เห็นไหมครับ น้ำหอมจะไม่มีแล้วเหมือนตัว Luxury นะครับน้ำหอม 3 กลิ่นตัวนี้จะไม่มีให้แล้วนะครับ ก็จะหายไปเช่นเดียวกัน ส่วนหน้าจอซอฟต์แวร์ต่างๆ ทีวีด้านหน้านะครับ จอด้านหน้าแล้วก็ทีวีด้านหลังก็ยังมีให้เหมือนเดิมนะครับ นี่เลยจอเพดานด้านบนก็จะมีตู้เย็นเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรแตกต่างนะครับ นี่คือเรื่องของภายในหลักๆ แล้วที่แตกต่างกันนะครับ การนั่งสบายอย่างที่บอกว่าประโยชน์การใช้สอยของคุณลูกค้าแต่ละท่านอาจจะแตกต่างกัน นะครับ แต่ถ้า อยากจะใช้แบบมีแถวกลางเดินได้คันนี้จะตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ นี่คือความแตกต่างภายในนะครับ ส่วนภายนอกอย่างที่ทราบกันแล้วนะครับว่าเริ่มต้นจากสีก่อนนะครับ ภายนอกของเขานะครับจะมีแค่ 2 สีนะสีขาวกับสีดำเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ DC การชาร์จนะครับ DC การชาร์จห่างกันนะครับ ถ้าเป็น Luxury อยู่ที่ 330 นะครับ กิโลวัตต์นะครับ ถ้าเป็นตัว พรีเมียมอยู่ที่ประมาณ 283 นะครับกิโลวัตต์นี่คือ DC การชาร์จนะครับที่หายไป ส่วนไฟบ้านหรือ AC เท่ากันที่ 11 กิโลวัตต์นั่นเองนะครับ ส่วนแรงบิดแรงม้า performance ช่วงล่างทุกอย่างเหมือนกันหมดไม่มีอะไรแตกต่างนะครับ ไซส์รถความยาวต่างๆ เท่ากันหมดเลยนะครับ ไม่ได้แตกต่างกันนะครับหมาย feeling การขับเป็นโช้คถุงลมเหมือนกันนะครับซอฟต์แวร์ถอยจอดทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับที่เห็นจะชัดก็ประมาณนี้ที่หายไปหลักๆ ก็มีเท่านี้เองนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นของพรีเมียมนะครับที่แถมก็คือว่าถ้าเป็น Luxury เขาจะได้ตู้ขนาด 22 กิโลวัตต์ไปให้นะครับถ้าเป็นพรีเมียมจะได้ 7.4 นั่นเองนะครับหลักๆที่มีความแตกต่างกันคุณลูกค้าที่อยากมาสัมผัสรถตัวจริงตอนนี้ที่ XPENG ขอนแก่นของเรานะครับ มีรถให้ชมแล้ว แล้วก็มีให้รถทดลองขับด้วยเผื่อคุณลูกค้าอยากมาลองนั่ง อยากมาเดินแถวกลางนะครับว่าราคาหายไป 350,000สะดวกขึ้นไหมนะครับ อย่างที่บอกว่าขึ้นอยู่กับโจทย์ของคุณลูกค้าว่าชอบประมาณไหนนั่นเองนะครับสำหรับผมเซเมขอนแก่นนะครับยินดีแนะนำคุณลูกค้าและพาลูกค้า test drive โทรมาสอบถามเบอร์โทรที่ 081-0595853 นะครับ ยินดีมาก ๆ เลยสำหรับคุณลูกค้าที่ยังไม่เคยสัมผัสยังไม่เคย test drive เข้ามากันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอแนะนำคุณลูกค้าคร่าวๆประมาณนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ